สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูท้ายตัวว่างนะครับ ตัวนี้ก็ผมจะทำเป็นพร้อมยิงนะครับ ก็ให้ลูกค้าดูหรือเลือกท้ายก่อนได้นะครับ ชุดนี้ ก็ราคาตั้งแต่ก็แล้วแต่ท้ายนะครับ ถ้าท้ายมีตำหนิก็ประมาณไม่เกิน สองพัน นะครับ ถ้าแบบท้ายดีก็ประมาณ สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย แล้วแต่ไม้นะครับ ชุดนี้เป็นตัวว่างนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนนี่ท้ายผมจะเซาะร่อง ผ่านท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นร่องขนาด สิบหก มิล ใส่รางสเปคขอบกระจก แล้วก็รางปืนสูงได้นะครับ ก็มีด้านบนนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มียกยิงอยู่สี่ แล้วก็มีมือสอดกำคอตามนี้นะครับ ลูกค้าสนใจแบบไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมก็จะทำเป็นพร้อมยิง ลูกค้าก็สามารถเลือก ความยาวราง ความยาวปีกระยะชักได้นะครับ ว่าต้องการเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ส่วนชุดนี้ หกพานท้ายนะครับ ก็จะเป็นร่อง สิบเก้า มิล ตัวนี้จะใส่ รางเหลี่ยมตันกับ รางสเปคเหลี่ยมนะครับ ก็เลือกความยาวของ รางความยาวปีกระยะชักได้นะครับ สองอันนี้ก็จะเป็นร่องรางกลมนะครับ เป็นท้ายไม้สักมือสอด นะครับ ใส่รางกลมตันแล้วรางกลมมะเฟืองนะครับ สามสามท้ายนี้ก็ ร่องอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิล จะใส่รางสเปครางเหลี่ยม เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ จะเป็น รางสเปครางไม้ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็ลองสอบถามมาได้นะครับ ราคาก็ถ้ามีตำหนิแบบนี้นะครับ ตำหนิ แล้วก็มือสอดนี่นะครับ เป็นตำหนิงานโป๊นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งานตำหนิก็ น่าอยู่ไม่เกิน สองพัน นะครับ พร้อมยิงนะครับ ไม่ใช่พานท้ายนะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมเลย ราคานี้ก็จะเป็นปีกโรลเลอร์แล้วฝังลูกปืน มีอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานแถมลูกดอกให้สองลูกนะครับ นี่ก็เป็นยกยิงนะครับ สนใจแบบไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ กำคอล่องนิ้วมือสอดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ งานด้วยนะครับว่าเป็นงานดีหรืองานตำหนินะครับ นี่ก็น่าจะเป็นงานดีหมดนะครับ หก ท้ายนี้นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ นี่นะครับ เฟซผมชื่อวิษณุชาวเวียงเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้านะครับ id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับตามนี้เลยนะครับ id line อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปดนะครับ สนใจแบบไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นงาน ตัวว่างนะครับผมพอดีเป็นท้ายว่างทุก ท้ายเลยนะครับพอดีผมเก็บสะสมไว้นะครับย้ายโรงงานก็มันก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็เอามาขายถูกๆให้ลูกค้านะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่เนื้อไม้แล้วก็งานนะครับว่ามีตำหนิหรือไม่มีตำหนินะครับ ถ้าแบบนี้ก็ งานไม่มีตำหนินะครับ แต่นี่ก็เป็นรอยขีดข่วนนิดหน่อยผมก็ทำสีให้นะครับ นี่นะครับ เป็นรางสเปคเหลี่ยมนะครับใส่รางสเปคเหลี่ยมแล้วก็รางเหลี่ยมตันนะครับ กำคอนะครับ ราคาถ้ากระบอกนี้พร้อมยิงก็อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ปกติมันจะขายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ราคาก็จะลดลงมาเยอะเลยนะครับ ชุดนี้ ถ้ามีตำหนิก็ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าลำนี้ นี่นะครับงานตำหนินะครับ เป็นรอย นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นะครับเพราะว่าเป็นไม้กระพี้เขาควายราคาก็ไม้ก็จะแพงขึ้นหน่อยนึง ถ้าเป็นไม้ประดู่แบบนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเป็นไม้สักนี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับตามนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ